สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับเซลแนนอีกแล้วนะคะ วันนี้เซลแนนมากับนิสสัน ALMERA ตัวนี้นะคะ จะดีแค่ไหนถ้าคุณได้นิสสันนาวาร่าตัวนี้ในราคาเพียงแค่ 699,000 บาท แต่ คุณกลับได้ของที่ดีที่สุด รถที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ไม่ว่าจะเป็นกล้องรอบคัน หรือดาวน์ขั้นต่ำเพียงแค่ 9,999 บาท ลูกค้าจะได้ชุดแต่งรอบคันอย่างนี้ สนใจติดต่อได้ที่เซลแนน 0615719832 หรือติดต่อได้ที่เพจแนน NISSANNAKHONPHANOM ได้เลยค่ะ
ฟ้าวมาแม่คอยรับประกัน เข้ามาNISSANNAKHONPHANOM เข้ามาNISSANNAKHONPHANOM ขอประกาศให้รู้ทั่วกัน จากใจNISSANNAKHONPHANOM มาเด้อมาเลือกมาชม ฝ่ายขายเขาหน้าตาดีทุกคน รอแป๊บเดียวเดียวกะฮู้ผลNISSANNAKHONPHANOM ยินดีต้อนรับNISSANNAKHONPHANOM ยินดีต้อนรับ ซอยทุกคันและสิดันทุกเขต คิดให้เบ็ดเสร็จบ่ต้อง